ข้าวตอน ข้าวตอน โอ้โห นี่กินข้าวตอนกันนะครับ
มองกล้อง มองกล้อง
ข้าวตอน
อย่างดีอะ
มองกล้องค่ะ
ก็ไม่กินแช่เป็น
อันนี้กินข้าวตอน กินข้าวตอน ไม่ใช่ข้าวแลงนะ ข้าวตอนแล้วกลายเป็นข้าวแลงแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าข้าวแลงหรือข้าวตอน ข้าวตอนเนี่ยกลายเป็นข้าวแลงแล้ว
ต้องเก็บทุกโต๊ะ ไม่งั้นเก็บเยอะไม่ถูก
กินข้าวตอน เอา ขอบใจเจ้า ขอบใจเจ้า นี่เขา ข้าวตอนมันกลายเป็นข้าวแลงแล้ว
มาไกลเนาะ
ไกลเนาะ ไกลอะเจ้า
เอาอีกไหม
อร่อยไหม
เดี๋ยวแป๊บ นั่งค่ะ เดี๋ยวมีค่ะ นั่งไหนก็ได้ค่ะ ซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ
สีกักเมืองลุงลือเรื่องเฟืองฟุ้งเมืองนางโนรา สืบต่อมานานชั่วลูกชั่วหลานสืบสานตำรา แสดงถึงเมืองกรุง แสดงถึงเมืองกรุงเขาว่านั่งลุงมันร้อยนี่ว่า ติดตรีติดตรีติดตรีเริ่มออกรือซี่ถอยลังเดินหน้าตีแตรดตีแตรดตีแตรดรือซี่ออกแซดหน้าบอดตามมา ไหว้ครูแซดซับ ไหว้ครูแซดซับในเมืองคำนับบอกเรื่องแล้วนะ ข้อยอกเรื่องเมืองกาซัด ครองสมบัติ นานนักหนา ยังมีองค์ พระราชา โอรสา มาเฮสี เทงกับหนุ่ย ไพรเสนาคู คูหา มานานปีนายยอดทอง บานารีนายลูกมีชอบแลงบายอ นายพูนแก้ว หัวแววแป้ง ห้าเรื่องแกลง บังสมอ นองนู่นาว ข้าวมาคอ กินไม่รอ คือโทนายแถวบ้านสวนที่ควรมะพร้าวรู้เรื่องราว มานานหลายลาวยอยอ พอลาวได้ อยากศึกษามาเมืองลุงเอ๋ย สีกักเมืองลุงมีหนังตะลุงชื่อดังมากมี คนชอบกันจังไม่เคยผิดหวังพร้อมน้อยทวีกองฟ้าหรือคริงน้อยกองฟ้าหรือคริงน้อยรับแลตาร้อยนายนั่งใจ